ทุกคนถ้าจะไปขึ้นรถทัวร์ไปพัทยาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดซื้อตั๋วกันนะครับ ที่อยู่ชั้นหนึ่งประตูแปดนะ เวิร์กนี้เลยครับ นี่คือจุดขายตั๋วที่จะไปพัทยาโซนพัทยาหัวหินเกาะช้างเกาะกูดนะแต่ไปพัทยาแวะตรงนี้นะ ซื้อตั๋วไปลงที่พัทยาราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทครับหากลงมาจากชั้นขาเข้าหรือขาออกนะทุกคนลงมาที่ชั้นหนึ่งประตูแปดตรงนี้นะฮะชั้นหนึ่งประตูแปดแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเมจิกฟุตพอยต์ตรงนี้นะฮะจุดขายตั๋วจะอยู่ใกล้ๆเลยทุกคน อยู่ตรงนี้ครับเห็นป้ายพัทยาหัวหินนะครับ มา ซื้อตั๋วที่นี่เลย เดี๋ยวจะไปขึ้นรถข้างนอกนะครับ จริงๆบางคนถ้าเกิดว่าจะเดินทางไกลนะแล้วอยากจะมีน้ำมีขนมนะครับเดินลงมาชั้นใต้ดินนะครับจากตรงนี้นี่คือเคาน์เตอร์ขายขายตั๋วนะทุกคนลงทางลาดมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อของที่เซเว่นกันหน่อยนะ ลงทางลาดแบบนี้แล้วนะทุกคนตรงไปเรื่อยๆนะครับผ่านลิฟต์แก้วตรงนี้นะครับเซเว่นจะอยู่ข้างหลังใต้บันไดเลื่อนนี่เลยเดี๋ยวเดินทะลุใต้บันไดเลื่อนขึ้นไป อ่า อ้อมไปข้างหลังนะครับก็ถึงเซเว่นเลยนะใกล้ๆครับ อ่านี่ทุกคนเซเว่นอยู่ตรงนี้เรามาซื้อของก่อนเดินทางได้นะครับเผื่อว่าเดินทางไกลแล้วจะหิวนะ ได้แล้วนะทุกคนผมซื้อน้ำกับทาโร่นะเซเว่นนี้เป็นเซเว่นใหญ่แล้วก็อยู่ชั้นใต้ดินครับทุกคนจะไป Airport Link ก็ไปตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าจะเดินทางไปพัทยาหัวพัทยาแบบผมนะแล้วก็เดินมาแวะซื้อตรงนี้ใกล้มากๆครับจากเวิร์นี้นะซื้อเสร็จทุกคนก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะฮะจะไปโผล่ตรงชั้นหนึ่งประตูเจ็ดแล้วเดี๋ยวยืนเดินย้อนไปนิดนึงก็ถึงเคาน์เตอร์แล้วทุกคนเดินขึ้นมาจากบันไดเลื่อนซ้ายมือตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาก็จะเจอชั้นหนึ่งประตูประตูเจ็ดแบบนี้นะโอ้ ลูกทัวร์มาเพียบเลย ส่วนเคาน์เตอร์จะอยู่ด้านหน้านู่นนะฮะชั้นหนึ่งประตูแปดใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับถึงเลย ป่ะขึ้นรถกันทุกคนเดินออกจากประตูชั้นหนึ่งประตูแปดนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถที่ ด้านนู้นนะประตูแปดแล้วก็อยู่ซ้ายมือเลยครับไม่ได้ไกลจากจุดขายตั๋วเลยนะ อ่ะอยู่ตรงนี้นี่เองครับรถไฟพัทยานะครับจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นรถที่ที่นั่งใหญ่นะผมเคยนั่งครั้งหนึ่งนะแต่เดี๋ยวครั้งนี้มาลองดูอีกครั้งครับ ว่า <laughs> เบาะจะนั่งสบายเหมือนเดิมหรือเปล่าทุกคน ป่ะเตรียมตัว อ่ะทุกคน ถึงแล้วนะ ชายหาดพัทยาเหนือ อยู่ใกล้ๆกับจุดจัดงานพัทยา Music Festival ด้วย นี่ทุกคนอยู่ตรงใกล้ๆกับเวิ้งดุสิตครับเวิ้งดุสิตคือเวิ้งโรงแรมดุสิตข้างหน้า ปีนี้เขาจัดที่พัทยาเหนือครับ ผมเลยมา เช่าโรงแรมอยู่ตรงในซอยนี้ครับ ซอยพัทยาซอยหนึ่งก็ไม่ไกลเลย ไปครับ ผมมาจองห้องจองห้องที่พัทยาแบบฉุกละหุกนะก็ดูในเออ Google เลยธรรมดา ตอนแรกว่าจะพักแถวพัทยากลางนะ แต่สุดท้ายได้มาพักตรงพัทยาเหนือนะใกล้งาน ตรงนี้เป็นซอยพัทยาซอยสองเออซอยซอยหนึ่งนะทุกคนก็ใกล้กับจุดจัดงาน คิดว่าน่าจะเดินไปใกล้ๆง่ายๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องนะครับ อ่านี่ครับชื่อโรงแรมสบาย ซาบาน่าทุกคนนี่ห้องน้ำผมว่ากว้างอยู่เยอะแต่ไปเล่นไป ชักโครกครับเออประมาณนี้ แล้วก็มี ฝักบัวนะห้องน้ำกว้างอยู่อ่ะ เนี่ยทุกคนอ่าประมาณนี้ครับมีตู้ให้นะครับมีตู้มีเซฟ มีไม้แขวนเสื้อนะครับมีชั้นวางตรงนี้นะโอ้ตรงนี้สามารถนั่งได้วางกระเป๋า เครื่องทำน้ำร้อน กาชากาแฟ เออกาแฟ แก้วน้ำสองใบแล้วก็มีน้ำเปล่าอยู่สองขวดนะทุกคนตู้เย็น ข้อเสียคือเปิดมาตอนนี้แอร์ยังไม่ไม่เย็นเลย เออ นี่ที่ดีนะคือมี ไดร์เป่าผมด้วยนะ เตียงนอนนะ ผมขอเป็นเตียงใหญ่ไปจะได้นอนสบาย หัวเตียงนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผ้าม่าน แล้วก็ มี นี่โต๊ะ เก้าอี้นะครับ นั่งได้ชิวๆนี่บรรยากาศข้างนอกทุกคนไม่มีระเบียงนะครับ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่เห็นทะเลตรงนี้แล้วเนี่ยเนี่ยตรงไปก็คือทะเลแล้ว งานน่าจะจัดตรงนั้นพอดี